Welcome to วัดสมุหประดิษฐาราม
ผมชื่อเด็กชายสุขุมโมสุทธิสุข อายุ 11 ปี ชื่อน้ำเพชร อยู่โรงเรียนวัดสมุหประดิษฐ์ วันครู 2501 อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5
Hello, my name is Sitthichai Bathan. My nickname is Chai. I'm 11 years old. I'm studying in grade 4 at Wat Samuha Pradit School.
你好，我叫วริศรา ลู่คำ 我在วัดสมุหประดิษฐ์在三年级的小生。
มัคคุเทศก์น้อยสมุหะ เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษาด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของโรงเรียนวัดสมุหประดิษฐ์วันครู 2501 อำเภอเสาไห้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 เพื่อฝึกฝนด้านภาษาให้แก่นักเรียนเข้าใจ และตระหนักถึงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่นในอำเภอเสาไห้
ชื่อภาพการแต่งกาย
Thai Yuan costume.
ฝูจวง
ชื่อภาพการละเล่น
Lantern Ball.
ไท่โหย่วซี่
ชื่อภาพบั้งไฟ
บุญบั้งไฟ Festival.
ไทกั๋วหัวเจี้ยนเจี๋ย โดยการดึงศักยภาพที่มีอยู่ในชุมชนออกมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ความสนใจในการสร้างสรรค์นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ การสร้างสรรค์ความมีส่วนร่วม เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดและการปฏิบัติ ผู้บริหารบุคลากรและชุมชนจึงได้ร่วมออกแบบหลักสูตรท้องถิ่น ดึงปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาเป็นต้นแบบให้เด็กได้เรียนรู้มาสู่วัฒนธรรมร่วมด้วยช่วยกัน
ประทับใจ ที่ได้นำภาษายวนที่เป็นภาษาท้องถิ่นของคนอำเภอเสาไห้มาใช้ในการสื่อสารให้นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมวัดสมุหประดิษฐาราม
ผมชอบภาษาอังกฤษเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ พอได้มาเป็นมัคคุเทศก์น้อยทำให้ผมภาคภูมิใจมากที่ได้ใช้ภาษาอังกฤษที่ผมชอบครับ
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้เป็นมัคคุเทศก์น้อยของวัดสมุหประดิษฐาราม หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ประสบการณ์ใหม่ที่สนุกสนาน เด็กๆลุกขึ้นมาเรียนรู้และบอกเล่าความเป็นมาท้องถิ่น ชุมชนให้คนอื่นได้รู้คุณค่า เกิดเป็นความรักของในชุมชน ถิ่นฐานบ้านเกิด และภูมิใจในตนเอง เสาไห้ เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสระบุรี เลื่องชื่อในด้านประเพณีแข่งเรือยาว ผ้าทอ และข้าวสาร แต่เดิมอำเภอเสาไห้ เป็นตัวเมืองสระบุรี เป็นชุมชนชาวไทยยวน หนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์หลักในภาคเหนือของไทย
ครับ วันนี้พวกเรารู้สึกดีใจที่ได้มาเยี่ยมชมวิถีชีวิตในการทำนา
This is my life.
你好，大家这里我们前。จังหวัดสระบุรี มีประวัติการปลูกข้าวมาเป็นเวลายาวนาน ข้าวเจ๊กเชยนำมาปลูกในพื้นที่อำเภอเสาไห้ จากการที่ชาวบ้านนำข้าวมาแลกสินค้า พ่อค้าคนจีนสนใจข้าวพันธุ์ก้นจุด จึงแนะนำให้ชาวนานำไปปลูก แล้วนำมาแลกสินค้ากับตน ชาวนาจึงเรียกข้าวพันธุ์นี้ว่าข้าวเจ๊กเชย โรงเรียนวัดสมุหประดิษฐ์วันครู 2501 ได้ดำเนินการตามขบวนการของบริษัทสร้างการดี ข้าวเกรียบญวนทรงเครื่อง ซึ่งกระบวนการทำข้าวเกรียบญวนทรงเครื่อง เป็นการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ใช้ส่งเสริมภูมิปัญญาและวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม นักเรียนสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนได้ด้วยตนเอง โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น เป็นมิตรต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เป็นการเสริมรายได้และลดรายจ่าย และเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมลักษณะนิสัยการทำงานที่ดีให้กับนักเรียน นักเรียนรู้การทำงานอาชีพและมีจิตอาสา ทำงานเพื่อส่วนรวม และการดำเนินการกิจกรรมตามขั้นตอนและกระบวนการของบริษัทสร้างการดี เป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกสุจริต ส่งผลให้เป็นเยาวชนของประเทศชาติและพลโลกที่ดี การดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ข้าวเกรียบญวนทรงเครื่อง นักเรียนไปศึกษาขั้นตอนการทำจากภูมิปัญญาท้องถิ่น คุณตาทองคำ คุณยายบัวผัน ทองวันดี และได้นำสินค้าออกจำหน่ายในโรงเรียนและชุมนุมผู้ปกครอง ตลาดนัดอาชีพ ณ โรงเรียนวัดสมุหประดิษฐ์ วันครู 2501 และได้เข้าประกวดและนำเสนอผลงาน แสดงผลงานของบริษัทสร้างการดี ในชื่อโครงการบริษัทสร้างการดี ข้าวเกรียบญวนทรงเครื่อง ณ โรงเรียนหน้าพระลาน พิบูลสงเคราะห์ เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2566 และได้รางวัลระดับดีมากในโรงเรียนขนาดกลาง ขอบคุณที่รับชมค่ะ